นะครับในส่วนของสมาคมฟุตบอลเองจะมี มาตรการอะไรที่จะไม่ให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซง
อืม
หากเกิดในลักษณะนี้
ต้องต้องไปบอกฝ่ายการเมืองอย่ามาแทรกแซง ไม่ใช่สมาคมใส่เสื้อเกราะ คุณอย่ายิงมาดิผมไม่ต้องใส่เสื้อเกราะผมใส่เสื้อกล้ามก็ได้ แต่คุณอย่ายิงมาสิ ทำไมผมต้องใส่เสื้อเกราะด้วยล่ะ เออโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะกระทรวง กีฬาไม่ว่าจะการกีฬาแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ต้องทราบนะครับว่าเราเป็นประเทศสมาชิกของฟีฟ่า แล้วฟีฟ่าเนี่ย เขาดูแลประเทศสมาชิกเขาอย่าง ทั่วถึง หลายเรื่องที่ฟีฟ่าให้งบประมาณมาอย่างอาคารนี้ก็ส่วนหนึ่งได้มาจากฟีฟ่านะครับ แล้วถ้าหากว่าเขาแบนเนี่ย เขาจะไม่มีเงินสนับสนุนเลยครับ ไม่ใช่ว่าคุณ เป็น การเมืองใหญ่ในประเทศไทยด้านการกีฬาแล้วคุณจะลงไป เอ่อบังคับบัญชา สมาคมนู้นสมาคมนี้ สมาคมเปตอง ไม่รู้มีปัญหาหรือเปล่า แต่สมาคมฟุตบอลมีปัญหาแน่นอน เพราะเป็นกีฬาของมวลมนุษยชาติ จึงจำเป็นต้องมีหน่วยงานกลางขึ้นมาดูกติกาสากล เพราะมันแข่งกันทั่วโลกครับ กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นกีฬาของมวลมนุษยชาติรัชกาลที่หกตั้งสมาคมขึ้นมา สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถ้าจำไม่ผิดนะฮะจะห้าสิบสอง กี่ปีมาแล้วครับร้อยกว่าปีแล้วครับ ท่านตั้งทรงตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาเป็นสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ ด้วยเหตุผลสี่ประการวัตถุประสงค์สี่ประการครับ กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาของมวลมนุษยชาติเป็นกีฬาที่ประหยัดมีอยู่ลูกเดียวเตะกันได้ทั้งตำบล เป็นกีฬาเพื่อความสามัคคี เป็นกีฬาที่ว่าด้วยยุทธวิธี ทั้งรุกและรับ คล้ายกับการทำสงคราม นี่คือความเดิมที่ท่านเขียนไว้วัตถุประสงค์ของการตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เพื่อสุขภาพอนามัย สี่ประการครับแต่ก็ตรงกับที่ฟีฟ่ามีวัตถุประสงค์ งั้น กีฬานี้ขอให้บริสุทธิ์ครับขอให้คนในวงการกีฬาได้บริหารจัดการเกมการแข่งขันอย่าได้มีการเมืองอย่าได้มีบุคคลอย่าไม่ได้มีภายนอกเข้ามาแทรกแซง ฟีฟ่าถึงถือกฎนี้ไปทั่วโลกครับ อินโดนีเซียก็ถูกแบนไนจีเรียถูกแบนสาหัสเลยครับจนไนจีเรียต้องยอม ยอมยกเลิกเอาผู้บริหารสมาคมซึ่งรัฐบาลตั้งเข้ามา ถอยหลังกลับยกเลิก ยอมฟีฟ่าฟีฟ่าถึงเลิกแบน ครับ ก็ก็ต้องต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ครับไม่ใช่ไม่เข้าใจแล้วอะไรก็ไม่รู้ พอเกิดปัญหาขึ้นมามาเที่ยวงองแงงกันอยู่ตอนนี้เริ่มกันเชียงแล้วบอกว่า อันนั้นเป็นการ แนะนำ เป็นเป็นการเสนอแนะ เป็นคำพูดที่ไพเราะเพราะพริ้ง แทรกแซงมันไม่ต้องพูดหยาบหรอกครับ พูดเพราะนี่แหละ ก็ถือว่าแทรกแซงได้ไม่ต้องใช้อาวุธครับ ครับจะถามอะไรเชิญครับเมื่อกี้
เกิดจากผลงานทีมชาติไทยหรือเปล่า
ผลงานทีมชาติไทย เข้าชิงก็ถือว่าเก่งไหมล่ะ ในซีเกมทุกนัดเราไม่แพ้ใครเลยครับเรามาแพ้นัดชิงนัดเดียวเราได้รองชนะเลิศทำไมไม่ปรบมือบ้าง เวียดนามเขาไม่ได้เข้าชิงไม่เห็นเขาเขาไปถล่มกันเลย ถามมาผมตอบได้ทุกคำถามผิดถูกอีกเรื่องถาม
ท่านครับคำพูดของฝ่ายการเมืองอาจจะมองว่าอาจจะอยากจะให้สมาคมเนี่ยทำผลงานหรือได้ใจประชาชนมากกว่านี้ฝ่ายการเมืองอาจจะมองแบบนี้หรือเปล่า
ก็ ต้องไปถามเขาว่าเขามองไง ถามผมผมจะรู้ไหมเนี่ย หรือหรือพูดเพราะหวังดีหรือหรือว่าหวังดีประสงค์ร้ายหรือประสงค์ร้ายล้วนๆผมก็ไม่รู้ไปถามก็ดูดิ เพราะว่าพูดก่อนนะ พูดก่อนไปแข่ง ก่อนที่ทีมชาติไทยจะไปเหยียบที่เขมรนั่นพูดก่อนแล้ว ว่าทำไมได้แชมป์กลับมาลาออกนะ แล้วก็หลังจากแข่งไป หลายเดือนแล้วนะเนี่ยซีเกมจบไปหลายเดือนแล้วนะผมลืมแล้วด้วย แล้วผมก็เป็นกรรมการลงโทษโค้ช ลงโทษฟิตเนสลงโทษนักกีฬา ผมจำได้ผมลงโทษเจ้าหน้าที่ทีมที่ไปทะเลาะกับเขา ทะเลาะกันสองฝ่ายแล้วไม่ใช่ฝ่ายไทยไปลุยเขาไม่ใช่ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ผมลงโทษเจ้าหน้าที่ทีมหนึ่งปี ห้ามยุ่งเกี่ยวกับกีฬาทีมชาติไทยทุกชุดอายุ ส่วนผู้เล่นสองคน ผมลงโทษคนละหกเดือนเพราะถือว่า อ่อนทั้งวัยวุฒิอายุยี่สิบสอง ส่วนเจ้าหน้าที่ทีมถือว่าอาวุโส ไม่ห้ามเด็ก ผมลงปีหนึ่ง เขาก็หมดอาชีพไปปีหนึ่งนะ เอออินโดเขาไม่ลงโทษอะไรเลยครับทั้งๆที่เขาอะพูดพูดง่ายๆว่าทะเลาะ ซึ่งกันและกันทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันเขาไม่ลงเลย เขาไม่ตั้งกรรมการด้วย นะ งั้นผมว่าที่ลงโทษไปก็สะสมแล้วก็บอกลงโทษจิ๊บจ้อย จะเอาให้ผมไปประหารชีวิตไง ไม่มีโทษประหาร นั่นก็หมดอาชีพไปเป็นปีนะครับ โดยอินโดเขาไม่ลงอะไรเลยเพราะเขาเขาได้แชมป์ด้วยเขาบอกถ้าไปลงโทษนักฟุตบอลเจ้าหน้าที่ทีมเขามันรู้สึกมันขัดแย้งกัน เขาไม่ลง นะฟีฟ่าจะจะลงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ของเราเราลงลงไม่ใช่สะใจนะครับลงให้เป็นไปตามโทษานุโทษ ก็เท่านั้นเอง ครับ
ท่านครับแล้วระหว่างรอยร้าวระหว่างสมาคมกับฝ่ายการเมืองจะมีการประสานหรือกาวใจอะไรบ้างนะในอนาคต
มันไม่มีรอยร้าวหรอกครับ รอยร้าวไม่มี ไม่มีรอยร้าวครับ แล้วการเมืองในอนาคตก็ ผมยังไม่รู้ว่าใครเป็นนายก คือคุณรู้ วันนี้เปิดสภาวันแรกใช่ไหม พรุ่งนี้เลือกประธานสภาใครได้ก็ยังไม่รู้ ก็ก็ต้องดูนโยบายรัฐบาลต่อไปครับแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นก็ดีครับ รัฐบาลต่อไปคนมาดูกีฬาผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปจะได้รู้จะได้ทราบว่า สมาคมฟุตบอลไม่ได้อยู่กับ ท่านไม่ได้อยู่ภายใต้ท่านเท่านั้นนะครับ มีองค์กรระหว่างประเทศซึ่งเราเป็นสมาชิกอยู่เนี่ย ถามว่าเราถอนตัวจากการเป็นสมาชิกได้ไหมได้ แต่เราก็มาเตะกันหน้าศาลากลางอย่างที่ว่าเท่านั้น นะครับเราก็ต้องจำเป็นต้องเป็น ประเทศสมาชิกของฟีฟ่า นะครับ เมื่อเราจำเป็นต้องเป็นประเทศสมาชิกของฟีฟ่าเราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎเขา ดังนั้นท่านก็ต้องเข้าใจ กฎของฟีฟ่าด้วย ก็เท่านั้นแหละ ก็ก็ไม่มีรอยร้าวครับไม่มี หมดคำถามขอบคุณครับ
ครับ